เหรอ
โอ้ เจอรถเท่กันแล้ว
โอ้สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ครับสวัสดีครับ อยู่กระผมเอกดัมซิ่งครับผม
ยังไง อุ้ยลากสาลี่เลยครับทุกคน
ฮะ
ลากสา
ซาเล้งลากสาลี่
เออ
รู้เขาไปลากรถอะไรวะเนี่ยเขาไปลากรถอะไรนี่
ฮะ ลากรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่
อู้ ดูบุกเบิกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
ดูบุกเบิกมาเยอะเหมือนกัน
โอ้ยนี่ต้องทำแบบนี้ทุกคน
โอ้
เป็นไง รถน้องอ่ะ รถไฟเนี่ย
<laughs> รถแปลกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดู เออเวลาถอยแล้วถอยยังไงอะ ฮะ โคตรเท่
เขากินเขาอยู่บ่ ไหน
โอ้รถแปลกๆเยอะครับแถวนี้ครับอยู่กับไอ้สาขานี่ ฮะ
ฮะ
โคตรเท่ เขาไม่ได้อะไรไม่รู้ แซมเคยเห็นเปล่า
เทน่า ทำเอง
ฮะ
เทน่าหรืออะไรเนี่ย
เทน่าไม่ใช่เราไม่ใช่
ไม่
เครื่องเทน่ามันใช่แบบนี้
นี่เป็นซาลิงครับ ซาลิง ลากสาลี่เลยครับ
ดูล้อแบะเลย <laughs> อันนี้คือรถเกี่ยว60แรงครับ สุดจัดเลย ฮะเท่ไหม เขาไปลากอะไรวะ
ฮะ
เขาไปลากอะไร
ไม่รู้อ่ะคนโอ้ถ้าทำอันนั้นเนาะ เอก
ฮะ
ถ้าทำไอ้อะไรนะ ทำโคกตรงเนี้ยขนหญ้าแบบ
เนาะ
ทำโคกขนหญ้า
เฮ้ยลองเอารถกระบะมาขึ้นดิ
ฮะ
ลองเอารถกระบะมาขึ้นดิ ฮะ เออขึ้นละ
เด้งของเพิ่นมัน ของเขาเป็นสาร
กูแซมยางแบนแล้วเองอะ
ลมไม่มีนะนี่
หึ
ลมไม่มี
นั่นแหละ
เดี๋ยวรอเจ้าของรอ แค่ว่าเจ้าของกินข้าวอยู่นะ
เขาบอกเจ้าของเขากินข้าวอยู่ นี่ก็ถ่ายคลิปให้ช่างเอี่ยวด้วยนะครับผม กับเอกดัมซิ่งครับ
ยาง
นี่ ถ้า
ไม่เติมลม
รถพ่วงเอ้ยถ้าตัวลูกลากคว่ำนี่รถไม่คว่ำตามนะบิดได้ครับ
เอ้ยดูท่อ
ท่ออย่างเท่อะโอ้บุกเบิกมาเยอะแซม
โอ้โห นี่มันสายลุยนี่หว่าเฮ้ย
เออ
ฮะ
สายลุย บอกเลยว่าโคตรเท่อะ ไม่เท่ไม่เท่ธรรมดาต้องโคตรเท่ครับ โอ้
สายลุยสายลุย
แกเอาไปไม่รู้ว่าแกเอาไปลากอะไรนะ เครื่องน่าจะเป็นเครื่องเวฟหรือเปล่า
ฮะ
เครื่อง JR
ใช่ไหม
JR มั้ง
JR
ไม่ใช่น่าจะเป็นที่นี่เครื่องเทน่ามันใช่แบบนี้
ไม่แน่ใจวะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถมอไซค์เท่าไหร่นะ
ไม่เครื่องเทน่ามันได้เป็นแบบนี้มันเป็นเหมือนเครื่องเวฟอ่ะ
มันเป็นยังไง นี่ไม่ใช่เครื่องเวฟหรือเครื่องเวฟป่ะพี่ เฮ้ยเวฟร้อยนะนี่
เครื่องเวฟ
เครื่องเวฟร้อย นี่ น่าจะเวฟร้อยนะ หรือโซ่
รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ต้องใช้ลมครับบดอย่างเดียวครับ <laughs> ผ่านศึกมาเยอะครับคันนี้
เจ๊ขึ้นไปเหยียบเลยดิ
ของเขาสิห้าง ของเขาสิห้าง
ไหนขึ้นไป ขึ้นไป
บอยังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลย
รอ เจ้าของเขามา
เฮ้ยเขาเอาไปได้อะไรเนี่ย โคตรเท่เลยพี่น้อง นะ ดูล้อแบะแล้ว สงสัยบรรทุกหนักกันเนี่ย
เอาคอมันเล็ก
ใช่ไหม
คอมันเบี้ยวเลยแบก ไม่มีอะไรดามตรงนี้ไงข้อออก
มันมาอันเดียวเนาะ
ใช่ใช่ มันต้องใส่
โคตรเท่ครับ
นี่ก็น่าจะเป็นงานไทยประดิษฐ์
ไข่ประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์เนาะของแท้ป่ะล่ะ
ดูยางอ่ะบรรทุกได้ประมาณ3 ตันน่ะ ยางบรรทุกได้ประมาณ3 ตันครับไม่ต้องห่วงครับ3 ตันขึ้นได้สบายสบายครับ <laughs> เจอแต่รถแปลกๆพี่น้องเอ้ย ต้องสืบ ดังสนั่น
มาแล้วไปลองรถให้ลูกค้าแล้วครับ โอ้คนใด
มาแล้วครับหลังจากกรีแมปเสร็จครับ บอกเลยว่าคันนี้ก็ remap ด้วยแล้วก็ทำท้ายรางด้วยนะครับผมท้ายรางน้ำมันนะครับ น่าจะถูกใจลูกค้าหรือเปล่าไป test มารอบแรกครับ น่าจะเป็น step ใช้งานหรือเปล่า ฝนตกก็ได้พี่น้องเอ้ย ให้ตายสิ ฝนตกครับ นี่ก็น่าจะ คุยกับลูกค้าอยู่ครับพี่เอี่ยว วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เอี่ยวครับ แกน่าจะ นี่ remap เสร็จครับนี่เป็นดอมินิเตอร์ แท้เลยนะครับผม น่าจะเป็นรถไถหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นรถไถแหละ ไม่มี cab ไม่รู้ว่าเครื่องกี่แรงครับ เขาบอกว่าเดิมๆขี่ไม่มันว่างั้น เดิมๆขี่ไม่มันต้องขอแบบว่าจวดจ้าดซะหน่อย เขาบอกว่าอยากวิ่ง300บวกครับคันนี้ครับ <laughs> เจ้าของรถบอกแล้วอยากวิ่ง300อัพแล้ว ช่างเหี่ยวจัดให้ครับจัดให้ตามคำขอครับอยากได้300อัพ หยอกหยอกพี่น้องอย่าเชื่อคอยเด้อ <laughs> พูดหยอกได้ไปตั้งขั้นแล้ว คันนี้ก็น่าจะเป็นรถขน ร้านอยู่ วัด ก่อสร้างครับวิ่งอะไร แบบรับซื้อของเก่าอะไรประมาณนั้นครับ บอกเลยว่าถ้าใครมาทำรถที่นี่ครับถ้าเงินไม่พอครับ นี่ครับ สีสวัสดิ์ เอาเริ่มจำนำ เอาตังค์ซื้ออะไรแต่ง แหม่ สุดจัดเลยคันนี้ครับโดนใจมาก บอกเลยโคตรโดนใจเลย เจ้าของร้านเขาบอกว่าขี่ลองได้ครับ
โอเคครับ
บอกขี่ลองได้ ได้ยังพี่ เสร็จยัง
แล้วแกไปแล้ว
เดี๋ยวเราบอก
อันนี้ 8 นาทีแล้ว
วันนี้ แกให้ขับแกให้ขับ
เปล่า เดี๋ยวผมไปกันนู้น
<laughs>
ต่อพ่วงเลยนี่ยางระเบิดเลยนี่
แกเอ้ยนี่เก๊ขี่มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่
แกไปลุยอะไรมาวะเนี่ย
<laughs> สุดจัดอะ
มาพูดเล่นอ่ะ
เออให้เราขับดู
บ้าโบ
เอา แกให้ขับผมถามแกแล้ว ถามแกแล้ว เอาขับดู
ไอเดียดีนะเนี่ย
เออ
ได้ดีดีเลย
ไอเดียดีมาก
ผมว่าแกเป็นคนไม่ธรรมดา
โอ
ฮะ
้ ลูกหมาก
อืม
เนี่ย
ฮะ
อันนี้คือไอเดียดี
เออ
ก็คือถ้าใครไอ้ทำรถขนหญ้า
นั่นแหละ
เออนี่ทำคอกตรงเนี้ยฮะพี่
ไม่
ฮะ
ถ้าทำรถขนหญ้าแล้วถ้าเราไม่มีซาเล้งนะ
น่ะ
เออ
เราก็ทำเหล็กไอ้ตัวนั้นมาใช่ไหม
เออ
แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยลูกหมากตัวเนี้ย
ใส่
เวลาใช่เวลานั้นมันขึ้นลงขึ้นลงไง
เออมันไม่ล้มเด็
ใช่แล้วนั้นเวลานั้นเราไม่ต้องเหยียบกระเบาะตรงนี้ไง
มันไม่บิดนะ เออ
อุ้ย มันจะดึงเลยป่ะ
<laughs>
ไปขับดูอ่ะ
นี่ไม่ใช่ครับ
ขับแกให้ขับพี่ขับได้ใช่ไหมเนี่ย ครับว่า
โอเค
แกแล้ว
ไว้เจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับพี่ดีครับ
นี่ขับอันนี้ล้อเดียวนี่
นี่อันนี้ขับอันนี้